อ้าวนี่กระดาษ ปากกานี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำแผนที่เดินดิน นะคะแผนที่เดินดินเนี่ยเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่จะช่วยเราในการวิเคราะห์สถานการณ์เยาวชนในชุมชนของเรา เพราะว่าไอ้เจ้าตัวแผนที่เดินดินเนี่ยมันจะบอกเราว่าเยาวชนรวมตัวกันอยู่ที่ไหนบ้างนะคะมีกี่กลุ่มกลุ่มหนึ่งกี่คนและที่เขารวมกลุ่มกันเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่เสี่ยงทางเพศเนี่ยอะไรบ้างนะคะแผนที่เดินดินปกติในชุมชนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย อาคารสถานที่ถนนหนทางสะพานแม่น้ำอะไรเงี้ยมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่สำหรับแผนที่ที่เราจะทำงานกับเยาวชนในเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์เนี่ยจะเป็นแผนที่ที่จะบอกเราได้ว่าเยาวชนรวมตัวกันอยู่ที่ไหนที่เขามีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศอะค่ะ งั้นขอถามก่อนเลย ว่า จากประสบการณ์ที่เราอยู่ในชุมชนเดียวกันมาเนี่ยนะคะ พวกเราเห็นเยาวชนรวมกลุ่มกันแล้ว ส่อแสดงว่าจะมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศเนี่ยนะคะ รวมกลุ่มกันอยู่ที่ไหนบ้าง นะคะขออนุญาตนะเอาคิดก่อนนะคะคิดดูให้ดีนะคุณป้าอสมว่าไงคะ
ไปดูดบุหรี่ในห้องน้ำมั้ง
ดีดีนะมีเหตุผลเอาละขอเชิญคุณจินพยาบาลสิคะ
สวนหย่อมตอนดึกๆไงคะ ไปจู๋จี๋กัน
นี่หน่วยสอดแนมของเราอยู่นี่นี่เองดีมากค่ะดีมาก ขอทางนู้นนิดนึงครูนุชครูแนะแนวค่ะ
ที่หน้าเซเว่นก็เยอะนะคะ ยืนกันเป็นกลุ่มๆเลยค่ะ
เอาละเยี่ยมมาทางนี้หน่อยขอเชิญขอฟังความเห็นจากน้องแนน NGO หน่อยค่ะ
โรงหนังก็เพียบเลยนะคะอาจารย์หนูเห็นนั่งพอดรักกันเป็นคู่ๆเลยค่ะ
เห็นจูจีกันเป็นคู่ๆเลยนะคะ เยี่ยมเยี่ยมนะคะหลายจุดแล้วนะที่เรามองเห็นนะคะ ผู้ใหญ่กายขยับกระสับกระส่ายมีอะไรจะพูดคะ
คือคิดไม่ออกอะครับอาจารย์แต่ว่าทำไมเราไม่เชิญพวกเยาวชนและเด็กๆอะมานั่งคุยกันที่เนี่ยครับอาจารย์
ความคิดดีมากค่ะนี่แหละดีมากๆเยี่ยมเลยนะคะคืออย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าคำถามพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะถามว่าเยาวชนรวมกลุ่มกันอยู่ที่ไหนบ้างซึ่งอันเนี้ยเราในฐานะที่เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในชุมชนนี้เราก็พอจะมองเห็นได้ใช่ไหมคะว่าเขารวมกลุ่มกันอยู่ที่ไหนแต่คำถามที่ลึกไปกว่านั้นคือพอเขารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเขามีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศอะไร แล้วในกลุ่มนั้นน่ะมีเยาวชนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศอย่างเงี้ยกี่คนไอ้อย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถตอบได้ลึกขนาดนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีน้องๆเยาวชนซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆที่เราเห็นในชุมชนนั่นแหละมาร่วมกันทำแผนที่เดินดินด้วย เห็นด้วยกับพี่ผู้ใหญ่เลยนะคะว่าควรจะต้องมีเยาวชนมาร่วมคิดในการวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาเยาวชนต้องเอาเยาวชนมาทำแผนที่เดินดินด้วยค่ะ เก่งมาก คุณนุชมีอะไรหรือเปล่าคะ
อาจารย์เก๋คะ จะโทรตามหาเลยไหมคะ เอาแบบตัวจี๊ดๆสักสองสามคนเลยค่ะ
ดีค่ะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขอเสนอนะครับผมมีไอ้ตัวแสบในหมู่บ้านอยู่คนเดี๋ยวผมตามมาให้อาจารย์ได้ไหมครับ
อ๋ออย่างนี้นี่ฟังแล้วชื่นใจค่ะอย่างนี้นี่แสดงให้เห็นว่าเราเริ่มจะมีความเข้าใจกันละว่าการทำแผนที่เดินดินเนี่ยเราต้องเอา น้องๆเยาวชนซึ่งเป็นตัวเจ้าของปัญหาเนี่ยมาร่วมกันทำแผนที่เดินดินด้วยนะคะ เคล็ดลับสำคัญย้ำนะคะไม่ใช่เยาวชนคนไหนก็ได้แต่ต้องเป็นเยาวชนซึ่งเรา คาดว่าน่าจะมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศชวนเขาเข้ามาเขาจะได้มาช่วยเราคิดได้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ถ้าผมบอกไปแล้วจะมีใครว่าผมไหมครับ ผมกลัวถูกจับ
นี่เห็นไหม คำถามของน้องๆเยาวชนนี่สะท้อนอะไรคะ เขาถามว่าถ้าผมบอกความจริงไปว่าเราเจอกันที่ไหนบ้างทำอะไรบ้างผมกลัวถูกว่าผมกลัวถูกจับ อย่างนี้เนี่ยนะคะ แสดงให้เห็นว่าพวกเราเนี่ย น่าจะไปทำอะไรเข้าจนทำให้น้องเขากลัว เป็นคำถามที่สะท้อนกลับมาที่ตัวเราทุกคนเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะแทนที่จะตอบคำถาม10นะ เก๋ก็จะขออนุญาตแปลงคำตอบเนี่ยให้มาเป็นคำแนะนำ ว่าผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเวลามีเยาวชนเข้ามาทำงานอะไรด้วยเนี่ยเราจะต้องไม่ทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าพูด เพราะเราต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงจากเขาให้ได้มากที่สุดใช่ไหมคะสรุปใจความสำคัญของมันก็คือว่าแผนที่เดินดินนี้จะต้องบอกว่า เยาวชนน่ะที่พบกันในชุมชนของเราเนี่ยมีอยู่กี่กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีกี่คน และในกลุ่มหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรกันที่เราคิดว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ เขาเจอกันเนี่ยเวลาไหนมั่ง และนอกจากกลุ่มพวกนี้แล้วเนี่ยที่มองเห็นได้ง่ายๆนะลองคิดให้ลึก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 อีกทีสิ มีกลุ่มอื่นๆบ้างหรือเปล่า มีเยาวชนจากที่อื่นเข้ามาในชุมชนเราไหมหรือว่าชุมชนของเยาวชนของเราเนี่ยไปชุมชนอื่นบ้างหรือเปล่า มีสถานประกอบการพวกร้านอินเทอร์เน็ตร้านเกมคาราโอเกะผับบาร์อะไรทั้งหลายเนี่ยมีไหมสถานประกอบการทั้งหลายโรงงานบริษัทห้างร้านอะไรทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีสถานบริการ บริการทั้งสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้มีหรือเปล่า นะคะต้องดูพวกนี้ให้หมดสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า เยาวชนทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นเยาวชนในสถานศึกษาสักเท่าไหร่เรียนหนังสือถึงชั้นอะไรกันบ้างแล้วที่ไม่ได้เรียนนะคะอยู่ในชุมชนไม่ทำงานไม่ทำอะไรเนี่ย มีไหมแล้วเขาจบชั้นอะไรกัน แล้วก็ไอ้ที่ทำงานแล้วล่ะ นะคะจบม.3 มาทำงานหรือเปล่าหรือจบม.6 หรือว่าไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเงี้ยข้อมูลพวกนี้สำคัญมากๆเราจะต้องมาไล่ถามทีละข้อเลยว่าเรามียังมียังมียังให้มันครบทุกข้อ ทั้งหมดมันจะมีคำถามหลักๆนะคะที่จะใช้ถามเพื่อตรวจดูว่าเราทำแผนที่เดินดินครบตามนี้หรือเปล่าเนี่ยแค่8ข้อเองซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบมันจะระบุไว้อย่างละเอียดแล้วในคู่มือกระบวนกรของที่ทางสวนทำไว้เราก็แจกทุกท่านค่ะ ทีนี้ในแผนที่เดินดินเนี่ยถามว่าเราจะมีเอาอะไรลงไปใส่ในแผนที่เดินดินบ้าง นะคะทีแรกเราก็พูดกันไปแล้วว่าจะต้องมีอาคารบ้านเรือนสะพานแม่น้ำอะไรต่างๆใช่ไหมคะนั่นเป็นข้อมูลพื้นฐาน ทีนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเยาวชนรวมกลุ่มกันอยู่ณจุดใด วาดลงไปเลยในแผนที่เดินดินนะคะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหน เขาอยู่ตรงนั้นเขาทำอะไร นั่นคืออันที่หนึ่ง สอง มาดูซ้ำอีกว่าเฮ้ยเราครอบคลุมเยาวชนครบทุกกลุ่มหรือยัง ถ้ายังไม่เพิ่มเติมเข้าไปอีกได้นะคะมีเยาวชนกลุ่มอื่นๆอีกหรือเปล่า นะคะ มีบ้านพัก มีบ้านเช่ามีอพาร์ตเมนต์หอพักอะไรที่เยาวชนอยู่แถวนั้นไหม มีสถานประกอบการบริษัทห้างร้านโรงงานร้านขายยา อะไรอยู่ในบริเวณนั้นหรือเปล่าเอาไว้ที่เยาวชนเขาไปใช้บริการนะคะร้านอินเทอร์เน็ตร้านเกมผับบาร์คาราโอเกะเอาทั้งนั้นร้านเหล้าปั่นใช่หมดต้องใส่ลงไปแม้แต่โรงแรมม่านรูด นะคะถ้าน้องๆเขาใช้เราก็ต้อง คือถ้าอย่างเงี้ยอย่าง10เขาบอกว่ามีเพื่อนๆไปใช้บริการที่นี่ก็ต้องวาดลงไปในแผนที่เดินดินด้วย แล้วก็สำคัญมากคือต้องดูว่าเยาวชนเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายบ้างหรือเปล่า เยาวชนที่เราเห็นในชุมชนเราเนี่ยเป็นเยาวชนจากที่อื่นมาหรือเปล่า และเยาวชนของชุมชนเราเองเนี่ยไปเที่ยวที่อื่นมีบ้างไหม นะคะแล้วก็กลุ่มประมาณว่ากลุ่มการศึกษาของเขาเนี่ยอยู่การศึกษาระดับไหนกัน นะเอามาให้หมดแล้วก็ที่สำคัญประการสุดท้ายที่ต้องมีแน่นอนก็คือต้องเขียนออกมาให้เห็นในแผนที่เดินดินเลยว่าในชุมชนของเรามีสถานบริการให้แก่น้องๆเยาวชนหรือเปล่าถ้ามีอะไรบ้าง เช่นให้คำปรึกษาดูแลรักษาโรค ติดเชื้ออะไรต่างๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยนะมีที่ไหนที่เป็นหมอตำแยเขารับทำแท้งอะไรพวกนี้ ต้องเขียนลงไปด้วยเพียงแค่นี้เราก็จะได้แผนที่เดินดินที่จะบอกสถานการณ์พฤติกรรมเสี่ยงของเยาวชนในชุมชนเราได้อย่างชัดเจนเลย ไหมครับ
ผมคิดว่าแผนที่เดินดินเนี่ยมัน work ดีนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าเยาวชนที่เสี่ยงทางเพศมีกี่กลุ่ม กลุ่มละกี่คน คนรอบข้างเขาจะเป็นยังไง เสี่ยงแล้วจะทำให้เสียสุขภาพอย่างไร ผมคิดว่ามันดีมากเลยนะครับ
อืมครับดีมากดีมาก
ว้านี่ทำไมทำแผนที่เดินดินนะเราจะไม่รู้ปัญหาของพวกเยาวชนเลยนะเนี่ย เยี่ยมจริงๆเลยเนี่ย